เหตุละเมิดที่เกิดขึ้นระหว่างครูกับนักเรียน เช่นการลงโทษเกินกว่าเหตุ การกระทำอนาจารหรือแม้แต่การล่วงละเมิดทางเพศ อาจมีไม่เห็นมากนัก แต่เมื่อเกิดเหตุขึ้นมักสร้างความสะเทือนใจให้คนในสังคมเป็นอย่างมากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ซึ่งได้จัดทำสถิติตัวเลขข้อมูลนักเรียนที่ได้รับการคุ้มครองและเยียวยา อยู่แล้วได้นำข้อมูลเหล่านี้มาจัดเก็บเป็นระบบมากขึ้น เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการดูแลนักเรียน
แต่ตั้ง 0.7 ปี 2555 เนาะ
นายทีพวังคนันท์หัวหน้าศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียนหรือชกชน.
ไปถึง ล่าสุดปี 57 ก็จะมาคือมันเป็นเทคนิค
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.
คือทำให้ก็จะเกิดกระบวนการเก็บข้อมูล
เปิดเผยว่า ที่ผ่านมาเมื่อสพฐ.ได้รับการร้องเรียนกรณีเกิดเหตุอันไม่สมควรของครูหรือบุคลากรทางการศึกษาที่กระทำต่อเด็กนักเรียนศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียนซึ่งมีหน้าที่ในการคุ้มครองดูแลนักเรียนจะลงพื้นที่ไปติดตามตรวจสอบข้อเท็จจริงและให้การช่วยเหลือเยียวยานักเรียนในทุกกรณีอาทิครูลงโทษเกินกว่าเหตุการล่วงละเมิดทางเพศกระทำอนาจารเป็นต้นเพื่อให้การทำงานคล่องตัวและรวดเร็วขึ้นและกำลังจะทำระบบฐานข้อมูลการคุ้มครองนักเรียนโดยรวบรวมข้อมูลของครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมต่อนักเรียนทุกกรณีที่ได้รับการร้องเรียนหรือตัดสินความผิดแล้วเบื้องต้นระบบดังกล่าวจะใช้เป็นข้อมูลภายในโรงเรียนสังกัดสพฐ.เมื่อตรวจสอบคุณสมบัติของครูที่สงสัยว่าอาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแต่หากสถานศึกษาสังกัดอื่นต้องการตรวจสอบประวัติบุคคลที่ไปสมัครเป็นครูก็สามารถทำเรื่องแจ้งขอตรวจสอบมาได้
ซึ่งเป็นระบบตรวจสอบคนได้เร็วขึ้น เป็นกระบวนการที่ เราทำงานเพื่อรวบรวมข้อมูล ของ คนที่ทำ ละเมิดเด็ก ด้วยมิติต่างๆเนาะ หมายถึง ไม่ใช่แต่ครูอย่างเดียวหมายถึงว่าข้อมูลที่เป็น ประมวลข้อมูลว่าใครบ้างที่ทำร้ายเด็กโดยเฉพาะเด็กของสพฐเนี่ยนะ
ศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียนมีการเก็บข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษาที่กระทำความผิดไว้ทั้งหมดเพียงแต่ยังไม่ได้จัดระบบฐานข้อมูลที่ดีข้อมูลเหล่านี้คงไม่สามารถทำเป็นระบบเปิดให้ทุกคนมาดูได้อย่างเสรีเพราะต้องคำนึงถึงข้อกฎหมายและสิทธิของบุคคลนั้นๆด้วยแต่หากใครต้องการตรวจสอบก็สามารถประสานมาที่สพฐ.ได้อีกทั้งครูบางคนแม้จะกระทำผิดในเรื่องที่รุนแรงแต่บางครั้งโทษที่ได้รับอาจไม่รุนแรงเช่นครูลงโทษเด็กรุนแรงเกินกว่าเหตุแต่เมื่อสอบสวนผลออกมาอาจถูกลงโทษแค่ว่ากล่าวตักเตือนเป็นต้นอย่างไรก็ตามการทำประวัติไว้ก็เพื่อเป็นข้อมูลตรวจสอบเพื่อให้ครูที่เคยกระทำผิดได้ปรับปรุงตัวไม่กล้ากระทำความผิดซ้ำสองหรือคิดว่าไม่มีใครรู้ว่าตัวเองเคยทำผิดอะไรมาก่อน
คืออย่างน้อยสุดพอเรามีข้อมูลฐานตรงนี้แล้วเนี่ยคนที่คิดจะกระทำซ้ำหรือจะทำอีกเนี่ยก็จะไม่กล้าเนาะเพราะเรามีประวัติตรวจสอบได้สองระบบจะจัดเก็บข้อมูลและเป็นชั้นความลับเนี่ยความหมายคือ ทางนายคือทางเลขา กับทางสพลซึ่งทำงานเรื่องนี้เป็นชั้นความลับอยู่แล้วเนี่ยเนาะมันก็สามารถลิงก์กันได้
<laughs> การจัดทำระบบนี้ส่งผลดีต่อเด็กนักเรียนในทุกมิติ ทางด้านมิติการให้การช่วยเหลือเยียวยาเด็กเอง และเชื่อว่าการจัดทำฐานระบบข้อมูลนี้จะกระตุ้นให้ครูเกิดความหวั่นเกรง หากจะทำการละเมิดเด็ก